ทุกคนมากๆนะครับ ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันครับ จ้ารักเหมือนกันจ้า โอเคขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ ก็ สวัสดีชาวชลบุรีอีกครั้งครับสวัสดีครับ วันนี้ กันเดอะสตาร์รายงานตัวนะครับก็ ต้องบอกว่าดีใจมากๆครับวันนี้ที่กันและก็เพื่อนๆอีกทั้ง6คนนะครับได้มีโอกาสมามอบความสุขให้ทุกคนในวันนี้นะครับคิดถึงกันไหมครับ ไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงอะดิ อ่ะ ก็ จริงๆแล้วเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่า พออยู่บนเวทีคนเดียวเนี่ยรู้สึกว่าขาดความอบอุ่นครับงั้นขอเสียงให้กับเพื่อนๆกันขึ้นมาดีกว่าครับ เย่ อ่ะ
ขาดความอบอุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เยอะ จริงๆเยอะ
เอ้า ก็เขาบอกว่าขาดความอบอุ่นก็เลยกอดให้กำลังใจเขา
ขอบคุณมากครับอบอุ่นขึ้นเยอะเลยครับ ยังไงต่อดีครับลิศ
ก็ วันนี้เรามาเยือนกันถึงจังหวัดชลบุรีใช่ไหมครับใช่ครับผม
ใช่ครับ
ถามเกดดีกว่า
ค่ะ
พอนึกถึงชลบุรีเนี่ยเกดนึกถึงอะไรครับ
ทะเลค่ะ
เกดนึกถึงทะเล
ค่ะ
อ่า
แสดงว่า นึกถึงชายหาดด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ชายหาดเขาต้องทำอะไรครับกัน
นอนอาบแดด
โอ้โหไปซะเยอะเลย
นี่ไง กันกับเกดมาอาบแดดก่อนแล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อใช่ค่ะมาก่อนก็เลยไป
เปลี่ยนเรื่องดีกว่าเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
เปลี่ยนแล้วดีกว่าค่ะ
นะครับ
เออ
อ๋อนี่ที่ว่าเป็นข่าวกันตอนนั้นคือแอบหนีมาอาบแดดกันสองคนใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห
คือคนอื่นอ่ะคนอื่นเขาจะใส่ชุดสีเหมือนกันแต่งตัวเหมือนกันแต่นี่ทำสีผิวเหมือนกัน
รีวิว ครับ
ค่ะ
ก็
ก็มันเป็นความจริงเราก็ไม่จะเถียงเพื่ออะไรใช่ไหมคะแต่เราเป็นอย่างนี้เราก็ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะพี่การ
ใช่ครับ ไม่ดีครับ
ทำไมถึงไม่ดีคะ
ดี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 
ดีค่ะ
แซวกันเล่นๆเนาะแซวกันเล่นๆ
แซวเล่น
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ครับผม ครับ
ที่ชลบุรีนี่พี่ได้ยินมาว่าเขามีประเพณีอะไรที่มันแบบ
ทำไมครับประเพณีอะไรถึงต้องเอาลิ้นมาอยู่ข้างหน้าอย่างนี้
อะไรนะ
พี่ฤทธิ์อยากวิ่งใช่ไหมคะ
ประเพณีอะไรนะ
ประเพณี
ไม่ดีวิ่งฤทธิ์ครับ
เอ้า
วิ่งพี่ฤทธิ์
โอ้ แรง นายณภัทรนายแรงมากนี่น่าล่ะตอนอยู่ในรถตู้พี่รู้เลยว่าเข้าเขตชลบุรีแล้ว
ทำไมครับ
อยู่ๆลิศวิ่งลุกขึ้นมาวิ่งเลย
ใช่ใช่
อันนี้
บ้า
ล้อเล่นแน่
แยกไม่ออกแล้วว่าคนหรือควาย
เริ่มปูดๆแล้วเนี่ยตอนนี้
ครับผมก็วันนี้พวกเราก็กลับมาที่คลื่นที่เราเคยมาเยี่ยมเยือนเหมือนทั้งที่ทุกๆครั้งนะครับ ก็คือคลื่น
ค่ะ
Boom Radio นั่นเองนะครับ แล้วก็มีอีกคลื่นหนึ่ง
91.25
ค่ะ Boom
บรูม
มาแรง
ถูกต้องครับ
88.8
อ่าใช่ใช่
ต้องเป็นคนจำเลขให้ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
เอาละครับ นอกจากวันนี้เนี่ยนะครับเราจะร้องเพลงเดี่ยวแต่ละคนไปแล้วเนี่ยนะครับ
ทำไมครับเรามีเพลงคู่เหรอครับกัน
มีเพลงรวมอีกเพลงหนึ่ง
เพลงขี้ดีกว่าค่ะเพลงขี้เพลงเจ็ดตอนนี้วันนี้เรามา7 คนมาร้องเพลงขี้กันดีกว่า อ๋อค่ะ ไม่ถามหมอ
โอเค โอเค
ไม่ถามหมอ
เพลงขี้
เดี๋ยว
ไปไม่ถูกเลยทีเดียว
อ่ะ เอาอีก
เก็ต
คือจะบอกว่าเราจะมีเพลงรวมอีกเพลงหนึ่ง
จะ
ใช่เพลงรวม
ซึ่งการเชื่อว่าเพลงนี้เนี่ยหลายๆคนต้องชอบแน่ๆครับ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
คือเพลงอะไรเหรอครับกันครับ
ไม่บอกครับ
อ้าว
แต่ว่าขึ้นมาเนี่ยทุกคนคงจะรู้จักกันครับ
เดี๋ยวฟังดนตรีก็รู้
นะครับ